ครับจะรับสู่ Stardew Valley นะครับ วันนี้ผมจะมาเล่นนะครับมันนะ ผมไปดูมาจากพี่เอกนะครับผมเลยอยากเล่นนะผมเลยไปหาทางโหลดมานะครับโดยการซื้อนะครับ ช่วงนี้มีลดราคานะครับผมเห็นมันเก้าสิบบาทผมเลยซื้อมาเลยนะครับ มาผมจะเล่นไป ไม่ข้ามหมดดำนะครับผมเป็นฟาร์มฟาร์มแม่น้ำนะครับ อ่านี่ผมใส่ mod ภาษาไทยมาด้วยนะครับ อันนี้ก็ปกตินะครับแล้วก็ random ของในเมืองนะครับ อ่าส่วน สัตว์เลี้ยงที่เอาไปนี่ก็จะเป็นอ่า นี่กันแมวนะครับแมวตัวนี้ ไปเริ่มมาเลย นี่ผมใช้ mod ภาษาไทยอยู่นะครับมา คือคุณปู่ครับอันนี้สำหรับหลานคนพิเศษของปู่โอ้โหครับมา ไปต่อคลิกปะ ปู่อยากให้หลานเก็บซองจดหมายนี้ไว้โอเคครับโอเคเก็บเก็บเก็บมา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  เก็บแล้วโอเคให้ต่อ เดี๋ยวก่อนหลานรักเก็บเพิ่งเปิดมาตอนนี้อดทนไว้ก่อนนะ อดทนไว้ทำไมอ่ะจะเปิดอ่ะ อ่าไปต่อไปต่อ ทีนี้ฟังให้ดีนะหลาน มันจะมีวันที่หลานรู้สึกได้รับแรงกดดัน ด้วยความหนักอึ้งของชีวิตในโลกสมัยใหม่ถาโถมเข้าใส่ จนแทบทนไม่ไหวโอเคครับมาไงต่อครับ และจิตใจอันสดใสของหลานก็จะจืดจางลงเบื้องหน้าความว่างเปล่าที่แผ่ขยาย อ่ะโอเคไงต่อ อ่าเมื่อถึงเวลานั้นหลานรัก หลานจะพร้อมที่จะ เปิดจดหมายฉบับนี้อ่าโอเคครับ ครับคุณปู่ ไงต่อ เอาละปู่ให้ปู่พักเถอะโอเค เอเอปีต่อมา เอาเท่าไหร่ปีไม่รู้นะครับต่อมา ไอห้องทำงานโอเค นี่โจจ้านะครับนี่คือบริษัทโจจ้า มา โอ้ยทุกคนที่ทำงานนะครับ บักคอมเมนต์ไหนยังมีเลิกจ้างด้วยโอ้โห บริษัทนี้อูดี้ป่ะน่ะนั่นไม่ใช่นายใช่ไหมอูดี้ โอ้ยอูดี้ซะแล้ว อ่านี่ครับนี่คือตัวเราใช่ไหมใช่ไหมเออน่าตัวเรา ส่วนผมมันก็ดูเขียวๆเขียวฟ้าอือ มาครับ มา อะไรเปิด เปิดใช่ไหมคลิก อ่าเปิด เก็บจดหมาย ถึงนั้นหลานรัก หากหลานกำลังอ่านจดหมายฉบับนี้อยู่ก็แสดงว่าหลาน อยากจะเปลี่ยนชีวิตเปลี่ยนแปลงชีวิตแล้วจะแย่แล้วสินะ ปู่เองก็เคยเป็นเช่นนั้นเมื่อนานมาแล้วปู่ไม่เห็นถึงสิ่งสำคัญที่สุดในชีวิต สัมพันธ์กับผู้คนตัวเป็นๆและธรรมชาติปู่จึงได้ ละทิ้งทุกสิ่งทุกอย่าง และย้ายไปยังสถานที่จะได้ใช้ชีวิตอย่างแท้จริง ปู่ได้แมบโฉนดที่ดิน นั้นมาด้วยแล้วที่ที่นั้นมาด้วยแล้วนี่เป็นความภูมิใจและเปติอิงของปู่ฟาร์มเดอะมูน มันตั้งอยู่ที่ Stardew Valley ริมชายหาดทะเลทางตอนใต้ที่นั่นจะเป็นสถานที่สมแบบสำหรับการเริ่มต้นชีวิตใหม่ของหลาน นี่เป็นของขวัญล้ำค่าของปู่และตอนนี้เป็นของหลานแล้ว ปู่เชื่อว่าหลานจะนำมาซึ่งชื่อเสียงและเกียรติยศให้แก่วงตระกูลเราหลานรักขอให้หลานโชคดีด้วยรักจากปู่ ถ้าเลวิสจะมีชีวิตอยู่ฝากทักทายเขาให้ด้วยโอเคครับ นะฝากทักทายเลวิสนะครับลุงเลวิส ไหนดูสิ โอ้ยมาแล้วมาแล้วมาแล้ว ขี่รถมาแล้ว นี่นี่มาแล้วมาแล้วขี่รถมา ได้นะ เร่งได้ไหมเนี่ยผมเร่งไม่ได้นะต้องรอนะครับ เอามา Stardew Valley ศูนย์จุดห้า ไมล์ มาไม่ไม่สคริปต์นะครับอันนี้ผมจะอ่านนะเรื่องสักช่วงต้นนะมันยังอ่านต่อได้นะ ถ้าถ้าคอไม่แตก สวัสดีเธอใช่นันหรือเปล่าโรบินนะครับมา เธอชื่อโรบินนะเป็นช่างไม้ประจำหมู่บ้านแห่งนี้นายกเทศมนตรีเรวิทส่งฉันมาให้เธอพาไปส่งที่บ้านตอนนี้เขารออยู่ที่นั่นแล้ว หยิบของไปกันเถอะ ฟาร์มอยู่ทางขวานี่เองเดินทางตามฉันมาแล้วกันนะโอเคครับ ไปเดิน โอ้ยรกมากนะครับนี่คือฟาร์มของเรานะครับ มา นี่แหละคือ The Moon นะครับ The Moon ผมตั้งชื่อฟาร์มว่า The Moon ทำไมก็ไม่รู้นะครับ สภาพเละมากเลยใช่ไหมล่ะ <laughs> นู่นนะเหรอใช่แล้วมันออกมาจะดูรกไปหน่อยแต่มันก็บ่งบอกได้เลยนะว่าที่ดินแห่งนี้ดีโอเค สองเธออีกไม่นานที่นี่จะดีขึ้นแน่นอนโอเคครับ ให้ต่อครับ ความจริงผมอยากจะเลือกเอ่อฟาร์มริมทะเลนะครับแต่มัน แต่มันมันแย่นะมันวางสปริงเกอร์ไม่ได้ นี่คือบ้านหลังใหม่ของเธอโอเคบ้านหลังใหม่ อ่าลุงเลวิทก็ออกมานะครับนี่ ของฟาร์มคนใหม่ ของบ้านนี้นี่เอง เหมือนเสียงเหมือนปู่นะ ภาษาพากเสียงยังไม่ดี ฮึบเอามาครับ รู้ไหมทุกคนต่างก็พูดถึงแต่เรื่องของฉันไอ้ของเธอกัน ที่นี่ไม่ค่อยจะมีคนย้ายเข้ามาบ่อยๆหรอกนักหรอกนะ มันเลยเป็นเรื่องที่น่าตื่นเต้นทีเดียวเลยล่ะโอเคครับเลวิส ให้ต่อครับลุงเลวิสอ่าตอนนี้เธอลองเข้าไปในกระท่อมเก่าของปู่เธอได้แล้วครับ เป็นบ้านที่เดียวเลยที่ดีเลยทีเดียวมันอาจจะดูบ้านนอกไปหน่อยก็เถอะ ไม่ไม่ใช่แค่หน่อยอ่ะ มันมันเหมือนจะพังแล้วอ่ะ เฮ้ยแต่มันก็ไม่พังขนาดนั้นนะมันไม่พังบ้านนอกเหรอก็น่าจะเป็นอีกวิธีใช้นิยามบ้านหลังนี้แล้วนะ ถึงงั้นฉันคิดว่าซุซุดโทรม ดูจะเหมาะกับบ้านหลังนี้มากกว่าซะอีก หยาบคาย <laughs> เล่นมุกกันนะครับ อย่าไปฟังโรบินเลยนั่นเธอแค่อยากให้คุณไม่พอใจจนเรียกรีบเสียเงินไปปรับปรุงบ้านกระหล่อนแค่นั้นแหละโอเคเป็นนักช่างไม้นะครับ อืม <laughs> อย่างไรก็ตามเธอต้องเธอจะคงต้องเหนื่อยกับอะไรอีกเยอะเธอไปพักผ่อนได้แล้วนะ วันนี้เคยเข้าใจเข้าไปสำรวจในเมืองแล้วแนะนำตัวเองสักหน่อยล่ะ พวกชาวเมืองที่นี่เอาไปกันเองโอเคครับผมกดเร็วไปครับมันข้ามไปเลย โอ้เกือบลืมเลย เนี่ยถ้าเธอต้องการขายอะไรก็โยนลงกล่องนี้ได้เลยเดี๋ยวตอนเช้ามืดฉันจะมาซื้อของพวกนั้นเองโอเคครับ โชคดีแล้วกันนะโอเค ติดมือไวนี่ใส่มือไวนะครับมันก็เลยกดไวๆหน่อย ติดที่ใส่มือไวมา เดี๋ยวเดี๋ยว กำลังบันทึกโอเคครับนี่ save แล้วนะขึ้น save แล้ว อุ้ย ไอ้บ้านหลังนี้ก็ดูดีนะไม่แย่เลยเก็บของก่อน เป็นเมล็ดโอเคไป คุณได้รับเมล็ดผักกาดสิบห้าเม็ดของขวัญเล็กน้อยเพื่อเริ่มต้นของเธอโอเคนะเทศมนตรีเลวิท เปิดมาก็ เริ่มจากอันนี้ก่อนนะ โอเคยินดีรับสู่ Stardew เวอร์ชัน หนึ่งจุดห้า mod ไทยทีมแปลเวอร์ชันนี้คือนี่นะครับนี่ โอเคแล้วไงต่อครับมีห้าร้อยเนี่ยมาด้วยโอเคขอบคุณมากครับ รายละเอียดการแปลเนื้อหาใหม่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ บทสนทนาของชาวเมือง ร้อยเปอร์เซ็นต์ โอเคครับ ต่างแต่งงานทุกอย่าง ป้ายต่างๆก็ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ก็ไม่ก็ไม่แย่นะอืม มันไปโหลดมาภาษาไทยมานะครับ เอซับโอเคขอให้สนุกกับ นะโอเค ครับขอบคุณมากครับกับห้าร้อยบาทอ่าเริ่มจาก เคลียร์ก่อนผมตั้งมัน auto นะครับพวกเอ่อการตีเรืออะไรพวกนี้ อ่าอันนี้อันนี้ต้องตีเองเหรอ โอเคอันนี้ต้องตีเอง โอเคอ่ะเริ่มมาด้วยการอ่าไอ้นี้กันนะ ขุดทำแป้งก่อนหนึ่งมีสิบห้าเมตรใช่ไหม สองสามสี่ห้า หนึ่งสองสามสี่ ห้า หนึ่งสองสามสี่ ห้าโอเค เปลี่ยนเป็นเมล็ดแล้วก็วางเลย วางรวดเร็วครับกดมั่วๆ แต่ในมือถือก็อย่างงี้นะโอเคแล้วก็รดน้ำ รดน้ำในมือถือก็ง่ายอยู่นะ มันแตะแตะแล้วแบบไม่ต้องเดินเองด้วย กดออโต้ไว้อย่างดีนะครับ แต่น่าจะมีข้อเสียของมันละมั้ง ปึ๊บปึ๊บอ่า เรียบร้อยรดน้ำเสร็จแล้วก็ของไงต่อ ไปดูข้างในเมืองกันดีกว่านะครับ ผมขยายได้ปะโอเคขยายนี่ไง ขยายได้นี่นะ เอ่อมันติด <laughs> มันติดป้ายโอเค ขยายก่อนขยายหน่อยโอเคไปเก็บของกัน มีของป่าเพิ่มปะไม่มีแล้วโอเคไป เริ่มจากการ แรกๆก็เป็นงี้นะครับเก็บของป่า มาเดินมาดูต่อ เดี๋ยวนะ quest ให้เราทำอะไรนะ ก้าวแรกของการเริ่มต้นก็คือถ้าคุณต้องการเป็นชาวไร่แล้วก็คุณต้องเรียนรู้พื้นฐานซะก่อน ใช้จอบพรวนดิน และหว่านเมล็ดดินที่พรวนรดน้ำทุกวันจนพืชผลหมวงสำเร็จ อ่าอันนี้คือปลูกแล้วเก็บเกี่ยวผักกาดอันนี้คือ มันจะดีมากเลยนะถ้าคุณไปแนะนำตัวกับคนอื่นๆรอบๆเมืองบางคนอาจจะรู้สึก กังวลที่จะได้พบชาวบ้านคนใหม่ อ่าครับคุณได้ยินไหมครับ คุณคุณได้ยินเสียงไหมครับนี่คือเสียง ของฝนนะครับบ้านของฝนตกอยู่ถึงจะเป็น หน้านี้ก็เถอะถึงไม่หน้าร้อนฝนก็ตกใครครับคุณคือใครครับ เซนใช่เหรอชื่อมันชื่อมาอ่านกันปะวะผมไม่รู้นะผมอ่านถูกหรือเปล่ากัตนะครับ สวัสดีผมคือกัตเป็นเชฟและเจ้าของ Star Drop Saloon โอเคครับ มาเข้าเอ้ยเอ้ยมีมีอันนี้อะไรอะ คลิกอ๋อ วัน ไปเข้าไปในร้านขายของวันในของเปิดเก้าโมง เก้าโมงรอแป๊บนึง อยากลองซื้อของก่อนนะครับไอ้เนี่ยเปิดละ แล้วเข้าไปเขาเข้าไปได้ไงอ่ะ เนี่ยมันเก้าโมงเหรอเนี่ยเปิดละ <laughs> เมื่อกี้กัดเดินเข้าไปเลยนะครับ โอเคคุยกับปีแอร์ใช่ไหมคนนี้ผมจำได้คือคนเขาคือปีแอร์นะครับ เป็นเจ้าของร้าน คุณคือนันเจ้าของฟาร์มคนใหม่ใช่ไหมผมชื่อปีแอร์เป็นเจ้าของร้านที่นี่โอเคครับ กูลองมองกูเรามองหาเมล็ดพันธุ์แล้วก็มาที่ร้านผมได้เลยอ่ะ ผมจะซื้อผลผลิตของคุณในราคาที่ดีทีเดียว อ่าไม่จริงนะครับมันกดราคาเรานะครับเดวิด อ่าสิ่งที่ดีและแพงก็คืออันนี้นะครับเอาให้หมดครับ ไปแค่นี้แหละผมมาพบเพื่อเอ้ยอืม แต่คุยกับทุกคนในหมู่บ้านเนี่ย ผมยังไม่เลือกอะไรเลยไว้จีบใครนะครับผมยังไม่ลงมอสเลยซ้ำอ่ะลงมาแค่มอสภาษาไทยอ่ะตอนเนี้ย อาบิเกลนะครับสวัสดีอ่ะจริงด้วยฉันได้ยินว่ามีคนใครบางคนเข้ามาในหูฟังเก่าๆโอเคครับ อาบิเกลนะเฮ้ยในบ้านในนั่นในบ้านมีคนอีกเข้าได้ใครปะเข้าได้ปะได้ดีอ่ะ คุณแม่ใช่ไหมบอกกูทีเอ้ยโอ้ยฟ้าฟ้าจะผ่านะครับ <laughs> ฟ้าผ่าได้ยินไหมครับว่าคุณได้ยินแสดงว่าแสดงว่าแบบผมดีจริงนะครับ <laughs> ดี ไม่ดีจริง สวัสดีเธอคงเป็นนันเจ้าของฟาร์มที่ย้ายเข้ามาใหม่ใช่ไหมฉันแคโรไลน์โอเคครับแคโรไลน์คุณแคโรไลน์ ไปออกไปข้างนอกกันเถอะ จะได้นั่งใครอ่ะ ไหนคุณคือใครครับ อ่านายกเทศมนตรีเลวิสบอกว่าฉันเพิ่งมาถึงฉันชื่อมานีโอเคครับมานี อ่าฮะมานี ออก ปึ๊บไป คุยกับนั่นอยู่ใครวะ คุณคือใครครับ คุณคือ กดดิไม่ติดเนี่ย ฮะโอ้เฮ้ยนายคือคนมาใหม่ใช่ปะเจ๋งเลยเออเจ๋งอเล็กนะครับโอเค เขาคืออเล็ก ผมกลับไปปลูกผักก่อนเดี๋ยวผมกลับมา ก็กลับไปปลูกผักก่อน เดินช้ามากเลย รู้สึกมันเดินช้าสุดๆอะ ไปกลับฟาร์ม ในมือถือก็เล่นยากอยู่นะครับมันไม่ใช่เล่นง่ายนะครับ แต่ผมไม่รู้มันเปลี่ยนเป็นจอย จอยจะดีกว่านี้หรือเปล่านะครับรอดูคลิปต่อไปนะครับถ้ายังทำอยู่นะ อ่าขั้นแรกก็เริ่มจากเมล็ดสิบสองเม็ดเหรอโอเค หนึ่ง สองสามสี่ ห้าโอเค แล้วก็อีกสองช่องโอเคเรียบร้อยแล้วก็ปลูกเลย นี่คือผักที่ดีที่สุดในการปลูกแล้วหรือเปล่านะ ถ้าจำไม่ผิดนะ ตอนต้นเกมผมไปดูมานะครับผมก็ไม่รู้ขนาดนั้นหรอก ผมไปดูพี่เอกมา <laughs> เอาง่ายๆก็คือไปดูพี่เอกมานะครับผักกาดผักกาดโตไม่เต็มวัน <laughs> ขาดวันเดียว <laughs> อย่างดีครับ อ่าแล้วก็ ต้องเริ่มจากการตัดไม้ปะตัดไม้ก็แล้ว สร้างกล่อง ปรับปรับ ปรับ เห็นอ้อม ปรับ เฮ้ยแต่ฟาร์มผมรกน้อยนะไม่มีต้นไม้แถวนี้มีแต่พวกหญ้าพวกหินพวกไอ้นี่นะครับ พอยังครบยัง อ่าสร้างบิวขาดไม้อีกห้าสิบเหรอ อ่าห้าสิบอืมงั้นก็ต้องเริ่มจากการไอ้นี้ตัดหญ้าก่อน เคลียร์ฟาร์ม ไม้ห้าสิบเริ่มจากการตัดไม้ตรงนี้ก่อนแล้วกัน ต้องกดตีรัวๆนะครับต้องกดที่ต้นไม้รัวๆ cancel animation ได้หรือเปล่า นี่ไงมันไม่สามารถ cancel animation ได้นะในโทรศัพท์นะครับ โอเคเก็บ เท่าไหร่ละสามสิบเอ็ดอีกนิดนึง ไม่พอ ผมก็ยังไม่ดูเลยนะว่าฟาร์มมันสวยแค่ไหนนะครับวันนี้ กดยากมากเลยนะเนี่ยตอนนี้ ทุบ ทุบดิ ทุบอีก ทุบอีก อีกชิ้นนึง กดเถอะ กดแล้วโอเค เดี๋ยวต่อไว้ก่อน นี่เดี๋ยวค่อยขุด เก็บก่อน เข้าได้มั้ยเนี่ย เก็บได้ปะ ต้องเดินอ้อมไปเหรอ โอเค กลับไปครับกล่องแล้วก็วางไว้หน้าบ้าน ครับ ครับกล่อง ต้องเก็บของเต็ม ไม่นะ อ่า ของเต็ม ทิ้งเลย อ่า วางไว้นี่ งั้นก็เอาไอ้เศษไม้อันนี้เก็บเก็บ จัดของ เรียบร้อย โอเค สองโมงแล้ว อ่า กดดูแผนที่ยังไงนะ ผม ผมดูแผนที่ไปอันนี้ แผนที่ อ่า หมู่บ้านนี้ก็เป็นโครงสร้างอย่างนี้นะครับ อืม ใหญ่อยู่นะ ผมต้องการไปชายหาด เพราะฉะนั้นเดินไป อืม วันนี้วันแรกก็ ก็ชิวๆนะครับ ชิล ผมจะเล่น อ่า วันละ part แล้วกันนะ เพื่อจะได้ไม่นานเกินไป ตัดต่อดีด้วย เอ้ย นั่น นั่นใครอ่ะ คุณคือใครครับ คุณคือ คุณคือ ฮาวิ โอเค ฮาวิหรือเปล่า อ่านว่ายังไงอ่ะ สวัสดีรู้จักผมชื่อฮาวิ เป็นแพทย์ประจำท้องถิ่น โอเคครับ เฮ้ย ตรงนี้คน เฮ้ย จัดการนี้ก่อน ไหนวะดี วินเซนต์นะครับ คนแปลกหน้า ผมชื่อวินเซนต์ โอเค คนไม่เอาว่าห้ามคุยแปลกหน้า อ่า ห้ามคุยกับคุณแปลกหน้านะครับ แต่กับคุณก็น่าจะไม่เป็นไร โอเคครับ เป็นเด็กดีนะ เชื่อฟังพ่อแม่ อันนี้อ่ะ แคโรไลน์ โอเค สา สามี สามีของฉันเปิดร้านที่นี่นะ แล้วเธอเคยเจออบิเกลลูกสาวของฉันหรือยัง ทีวีออกเซ็กซี่ และมีผมสีม่วงน่ะ ครับ เจอแล้วครับ อันนี้ใครอ่ะ เธอไม่เหมือนกับที่ฉันคิดไว้เลยอ่ะ แต่ไม่เป็นไร ฉันโจดี้ โจดี้นะ โจดี้ โอเคครับ คุณโจดี้ นั่นใครครับ คุณคือ เอเวลิน เอเวลิน นะครับ เอเวลิน เอเวลิน อ่า มาอ่านชื่อไม่ถูก โอเค ช่างมันนะครับ จะ เจอเมื่อไหร่ผมก็เรียก เรียกมันนั้นนะครับ <laughs> อ่านชื่อไปทุกรอบ โอ้ สวัสดี ยินดีรับสู่ชุมชนเล็กของเราที่รัก เรียกฉันว่าคุณยายก็ได้ ถ้าเธอต้องการ โอเคครับ คุณยาย ไปต่อ ผมต้องการลงไปที่ชายหาดเพื่อเก็บของนะครับ อ่า ตรงนี้ชายหาดอยู่นี่ ไป อืมเฮ้ย อีเวนต์เหรอ อีเวนต์ใครอ่ะ เอาไม่ใช่ <laughs> เอาไม่ใช่ ผมนึกว่าอีเวนต์เห็นเขาเดินมา โอ้แล้วเมื่อกี้ผมลืมกดทักว่าอันนี้เท่าไหร่อ่ะสามร้อยป่ะสามร้อยชิ้นไม้สามร้อยชิ้นนะเพื่อข้ามสะพาน มีอย่างอื่นไหมผมต้องการเบ็ดนะตอนนี้ ไม่รู้เอาตอนไหนนะ เบ็ดในโทรศัพท์ตกยากมากนะครับผมไปลองมา test มาแล้วรอบหนึ่ง ยืนยันได้แล้วมันยากนะครับ อ่า เข้าไปที่นี่ก่อนไหมดูก่อน ฉันจะกลับมาพรุ่งนี้ โอเค ไม่ได้เบ็ดวันนี้นะครับวันพรุ่งนี้นะครับ สี่โมงละ ผมผมไม่รู้ว่าผมจะทำอะไรต่อเก็บของป่าเนี่ยนะเก็บของป่า หรือไม่ก็ทักทายคนในเมืองต่อ ไปไปฝั่งนี้ก่อน เราไม่รู้จะทำอะไรนะครับตอนนี้ เพราะวันนี้ปลูกผักแล้วรดน้ำแล้ว เข้านี่ก่อนร้านห้องสมุด แปดเปิดถึงแปดโมงถึงสี่ ถึงเท่าไหร่ไม่รู้ลืมอ่านกดไว้ไป เออวาบวาบวาบ ตัววาบเลย ตัวผมวาบซะแล้ว อ่าจึงรอบสู่ สำนักงานโบราณคดีของ Stardew Valley Gunter โอเคครับเขาชื่อ Gunter นะ นี่อาจจะเป็นเรื่องน่าอายแต่ น่าอายผู้ดูแลคนก่อนหน้านี้เป็นผู้กำกับดูแลคอลเลกชันทั้งหมดเราจึงไม่มีวัตถุโบราณสำหรับคนแสดงไอ้สำหรับแสดงโอเค ผมคิดว่าแก้ปัญหานี้ได้ในเร็วนี้เออคุณครับถ้าคุณพบโบราณวัตถุหรือแร่ธาตุต่างๆกรุณาแจ้งให้เราทราบได้หรือไม่ได้ครับ จะคุยกับคุณอ่ะผมจะผมจะคุยกับคุณ ผมจะคุยกับคุณผมผมต้องเดินเข้ามาข้างในใช่ไหม เข้าไปไหนเราจะคุยกับเขายังไงอะครับ ว่ายดุดผมจะคุยกับคุณยังไง ลุงเออใช่ไม่เป็นไร กันเดอร์คุณคุณมาคุยกับคุณที่หลังรอคุณเดินออกมาก่อน เดี๋ยวผมเข้าไปคุย เข้าห้องเข้าไอ้นี่ครับ มาแล้วนะ ถูกล้อเปิดเก้าโมงถึงสี่โมงอ้าวตอนนี้ห้าโมงละ ห้าโมงแล้วกลับบ้านนี่หว่า อืมห้าโมงแล้วกลับบ้านนะครับกลับบ้านกลับบ้าน ตรงนี้มีสุสานนะครับในเมืองมีสุสานด้วยนะครับเนี่ยออกได้ปะ ออกไม่ได้เดินอ้อมอีกเออ <laughs> มันเลยแทรกตัวผ่านเฮ้ยนี่ไงเด็กๆสวัสดีมารูนะครับ ชื่อคนนี้ย้ายเข้ามาใหม่ใช่หรือเปล่าโอเคชื่อมารู ตั้งหน้าตั้งรอตั้งหน้าตั้งตารอที่จะพบเธอเลยอ่ะโอเคครับ เพนนีนะเพนนีสวัสดีฉันเพนนีโอเค ใช่คนนี้เราลืมทักเปล่าตอนเมื่อกี้หรือเปล่า คนนี้ใครอะ เลียโอเคอย่างนี้รู้จัก ครับ ไปต่อ อืมเกมชิลชิลนะครับผมจะเริ่มจากการขึ้นข้างบนอ่ะ ตอนมืดหรือยังยังแล้วเนาะขึ้นข้างบนอ่ะเก็บผัก มีหรือเปล่านะจะมีผักให้ผมเก็บหรือเปล่านะ โอ้โล่งไอ้นี่ถามเด็กเล่นนะ อันนี้อะไร มีกองหญ้าอะไรไม่รู้นะครับ อันนี้ อันนี้เป็นอ่าหอประชุม bundle นะครับอันนี้คือ bundle อืม ไปไปเอ้ยดอกไม้เก็บก่อน สิ่งที่ต้องเก็บคือดอกไม้ ขึ้นข้างบน หายใครอ่ะ ใครครับ คุณคือเซบาสเตียนนะครับเดี๋ยวเพิ่งย้ายเข้ามาใหม่ใช่หรือเปล่าเจ๋งไปเลย อ่าทำไมพูดเหมือนอเล็กเลยล่ะ ที่ว่าผมดิมิทรีดิมิทรียสดิมิทรียสหรือดิมิทรีอะไรมาสักอย่างนะครับ ผมเป็นนักวิทยาศาสตร์ท้องถิ่นและเป็นพ่อคนหนึ่งครับ บอกทำไมอ่ะคุณบอกทำไมครับ ถ้าคุณ สวัสดีโรบินเธอเจอกันทุกที่ในเมืองหรือยังถ้าจะเหนื่อยหน้าดูเลยโอเคครับเหนื่อยครับ ขึ้นข้างบนอ่ะเก็บของ มีอะไรข้างบนไหมเฮ้ยให้มันลงหรือเปล่า ขึ้นมาข้างบนเลยดีกว่า ข้างบนนี้ไม่มีอะไรโอเค เข้าตรงนี้กลับบ้าน จะได้ทางตรงนี้กลับบ้านได้ถ้าจะไม่ผิดนะ เนี่ยทางกลับบ้านจริงด้วย เอามาโผล่ตรงนี้ โอเค เดี๋ยวของขายก่อนแล้วค่อยนอน ปึ๊บ ปึ๊บ โอเคไปเข้าบ้านนอนกันดีกว่า นึกนึกให้เพลงหายไปนะพอตอนคืนเพลงหายนะครับ คุณต้องการนอนใช่ไหมใช่ผมต้องการนอนครับ เรียบร้อยวันที่หนึ่งเฮ้ยวันที่สองรู้ไหมผลินะครับปีที่หนึ่ง โอเค เรียบร้อย ออกมาแล้วจดหมายอะไร อ๋อฉันเพิ่งมากับจากการตกปลาถึงคนมาที่ชายหาดบ้างนะฉันไม่อยากจะให้วิลลี่นะครับอ่า อ่าเป็นว่าขอจบการเล่น Stardew Valley part แรกไว้เพียงเท่านี้นะครับขอบคุณมากครับที่เข้ามาชมขอบคุณครับ